ไม่เหอะมันฟิกแล้วโอ้ยเหี้ย
ข้อสอง เอาดิ เอาไม่ได้เลยเหรอ
เอาอยู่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 
เอาใครวะ
เอาเอาคิกซี่ เอาคิกซี่ข้างหน้าดิ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ คิกซี่มันอยู่ข้างหน้าเธอเมื่อกี้ อย่าบอกว่า เป็นไร
ดองยานะคะโดยขอบคุณสองพันห้าร้อยดาวค่ะเกินไปไหม
พี่ฝนไม่โกรธละพี่ฝนไม่โกรธละพี่ฝนได้ดาวละ
เย้
พี่
แต่ว่ายานะคะบอกว่าต้องซับต้อง เอ็ม วี พี แล้วว่ะ แล้วดูแล้วดูพี่ตายพี่ตายสามแหละเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดปิดหลอดอ่ะอันนี้เลยเดี๋ยวพี่เขียนชื่อตรงนี้เลย
เฮียคิวมา
เฮ้ยเอาจริงว่ะ
เอ้ยภายในสิบนาทีอย่าไปตายด้วยเฮ้ย
นะ
เฮ้ยล้างแล้วล้างแล้ว
เฮ้ ย
สิบเอ็ดทีห้า
สตี ฟ ทำอย่างนี้ เออสตีฟ
ฟิกโยกฟิกโยก
เชี่ยหกพันแล
สอง้
ว
สิบสอง
สตีฟเกินปุยมุย ตีฟเกินปุยมุย เกินปุยมุย ใส่ต้องเป็น เอ็ม วี พี ในใจสตีฟเรื่องเดียวแล้ว <laughs> เอ็ม วี พี ในเกมไม่ไหว หน้าตีป้อมเลยตัวที่สามเลยเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาเขียนแป๊บ ฝั่งนี้เหรอ เฮ้ยอ๋อถูกแล้วโอเคฝั่งนี้ถูกแล้ว อ่ะ จ้ะ ปุ้ม อีกอีกตรงกลาง อะไรนะตอนนี้จะเป็นเสื้อแต่ตอนนี้จะเป็นแมวเมียว ขอบคุณทางพันดาจากเมื่อกี้ค่ะวันนี้อาจิ้มน่ารักที่ช่วยค่ะจุ๊บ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 
素直に私言いたいのに消えていや消えないで気持ち見せてやっぱ見せないで頭の中
เฮ้ย สตีฟจะส่งมาเดียวเป็นหมื่นไม่ได้ตายแล้ว มันจะทำอะไรให้เลยอ่ะสตีฟให้พี่เยอะไปไหมเนี่ย ยูวันแบบว่าจุ๊บจุ๊บไหม เอาเอาจุ๊บจุ๊บไปก่อนนะ
ขอบคุณจากไลค์ครับผม
ติดไว้ก่อนนะให้ให้น้องอ้า อย่าทำอย่างนี้ หมื่นตุ้ม
消えてや消えないで
ขอบคุณค่ะทับจีขอบคุณค่ะแล้วหนูจะพูดอะไร รู้สึกใจเต้น ตึกตักตึกตักก็บอกก็ใช้ว่ามันตึกตัก ยิ้มน่ารักที่ชอยฉันรักสตีที่ชอยวันนี้ ไม่ค่อยได้ทีเดียวหนึ่งหมื่นนะยกเว้นแบบว่าถ้าเกิดเป็นวันสำคัญแบบวันเกิดอะไรเงี้ยสถิติตุ้มเดียวเท่าไหร่นะสถิติตุ้มเดียวคือหนึ่งหมื่นพอสติพอ ขอร้อง <laughs> เฮ้ย สตีฟจริงเหรอ ได้เหรอ ทำไว้ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดาวแน่นะ
素直に私
อ่า
消えていや消えないで気持ち見せて見せないで頭の中君のことばかりとにかく会ってみない。
ทำไมอ่ะ สตี
ขอบคุณกดไลค์ครับผม
ฟไม่ให้พี่โอจังอ่ะ ครับ ทำไมอ่ะ เงินที่มึงเยอะอย่างเงี้ย ยังไม่มีตังค์กินขนมทำไงอ่ะ อืม
ประมาณห้าพันกว่าบาทมั้งพี่ฝน
มา อ้า
消えないで気持ち見せて
อ้า
頭の中君の
เต็มหลอดแล้วอ่ะ เต็มหลอดแล้วอ่ะหนูทำไมอ่ะเจาะลงแล้วนะ โอ้ยสองหมื่นห้า มันเยอะมากเลยนะหมื่นเดียวก็เยอะแล้วอ่ะ สติเอ้ยเริ่มแล้วมั้งเนี่ย
素直に私
ฮ่า สตีฟ
消えていや消えないで。
ลงลงจริงๆแล้วเดี๋ยวสตีฟส่งอีกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอบคุณขอบคุณทุกไลค์แชร์แล้วก็ทุกการด้วยนะคะขอบคุณทุกดาวจากสตีฟเลยวันนี้สตีฟส่งคนเดียวแบบ ตุ้มเดียวมาก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปดแบบคุณอันนี้ก็ ไม่เคยมีใครส่งขนาดนี้เลยนะในในเดือนเดียวเราวันนี้มาวันเดียวตุ้มเดียวด้วยอ่ะ เก็บตังค์นะเต้าเต้าอย่าเอามาให้พี่หมดนะเอาแบบ นิดเดียวพอ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ต่อ
ขอบคุณกดไลค์ครับผม
มันมามาบอกว่าเล่นด้วยผมก็จะบอกว่ากดติดตามไว้เอ้ยเจอกันพรุ่งนี้ จะกดอยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้ยขอบคุณ สองหมื่นเก้าพันดาวแล้ว ขอบคุณอีกหนึ่ง
素直に私
หนึ่งพันจะถึงสองดาวค่ะ
言いたいのに消えていや消えないで気持ち見せて見せないで頭の中君のことばかりとにかく会ってみない。
ขอบคุณนะเราที่ขอบคุณทุกดาวเลยเราที่น่าที่ชัวร์ ครับไปแล้วนะขอบคุณเราตีขอบคุณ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  ขาว ขอบคุณค่ะไปแล้วจุ๊บจุ๊บบาย
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง